ไม่อาจปฏิเสธได้ว่าความเคลื่อนไหวของคนดังในวงการบันเทิงมักสร้างความสนใจอย่างล้นหลาม และคราวนี้ก็เช่นกันกับเรื่องราวของสาวญาญ่าที่ไม่เพียงแต่ขึ้นพรมแดงในทุกงานแต่ออกอาการฟาดฟันทุกสายตาอย่างเต็มที่ และที่น่าตื่นเต้นก็คือเธอกำลังจะปล่อยเซอร์ไพรส์ครั้งใหญ่ในงานเปิดตัวสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ล่าสุดของ OPPO นั่นคือ Find X เก้า Series ในวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมนี้ ซึ่งหลายคนรอคอยกันอย่างใจจดใจจ่อเพราะนี่อาจเป็นการเปิดตัวที่เต็มไปด้วยความพิเศษ และความน่าประทับใจอย่างไม่คาดคิด แต่ก่อนที่จะถึงวันนั้นลองย้อนดูเบื้องหลังสุดอบอุ่น และน่ารักของเหล่านักแสดงช่อง สาม ที่ร่วมกันถ่ายปฏิทินปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ซึ่งเป็นกิจกรรมประจำปีที่แฟนๆ ต่างรอคอยกันเป็นอย่างยิ่งสำหรับปีนี้เหล่านักแสดงจากละครและซีรีส์ยอดนิยมของช่อง สาม ได้รวมตัวกันในบรรยากาศเต็มไปด้วยรอยยิ้ม และความสดใสส่งท้ายปีเก่าแบบเต็มอิ่มโดยใช้คอนเซ็ปต์ที่ว่าความแตกต่างที่สร้างสีสันแต่ความเป็นหนึ่งเดียวกันนั้นเกิดขึ้นได้ที่ช่อง สาม ซึ่งนอกจากความสนุกสนานและความคึกคักในกองถ่ายแล้ว ก็ยังเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะและความอบอุ่นจากเหล่าดาราชา ห่อนำอย่างแอนทองประสม โป๊ปธนวัฒน์ เกรทวรินทร์ มาริโอเมาเรอร์ ญาญ่า อุรัสยา ณเดชน์ คูกิมิยะและเบลล่า ซึ่งทุกคนต่างปล่อยออร่ากันเต็มที่เพื่อสร้างภาพในปฏิทินสุดพิเศษนี้ และแน่นอนว่าทุกความเคลื่อนไหวเหล่านี้ล้วนสะท้อนให้เห็นถึงความรักในงานและความผูกพัน ที่มีต่อแฟนๆของช่อง สาม ที่รอคอยสิ่งใหม่ๆ อยู่เสมอ และก็เช่นเดียวกันกับการเปิดตัว OPPO Find X เก้า Series ที่กำลังจะมาถึง ซึ่งอาจเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญในวงการสมาร์ทโฟน ก็เป็นได้แล้วคุณล่ะคิดว่าการปรากฏตัวครั้งใหญ่ของญาญ่าในพรมแดงและการเปิดตัวสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ของ OPPO จะสร้างความเปลี่ยนแปลงอะไรในวงการบันเทิง และเทคโนโลยีบ้าง มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันในคอมเมนต์ได้เลย